สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับผม เจอกับผมอีกครับ ช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเหยื่อนะครับผมของ น้ารันนะครับผม กบน้ารันนะครับผม กับช่องบ่าวรันนะครับผม เป็นเหยื่อผมเองนะครับผมทำขึ้นมา เพื่อจำหน่ายนะครับผม ราคาก็บ้านๆครับผม ราคาก็บ้านๆคุยกันได้ครับผม มีราคาส่งด้วยนะครับผม ราคาก็ตัวละ80 บาทนะครับผม ทุกรุ่นนะครับ80 บาท ราคาส่ง ทักหาผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมลงเฟซให้ครับผม ทักได้ครับผม ในเฟซในช่อง ในเฟซชื่อบ่าวรันไทบ้านครับผม ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกบยาง นี่ครับผม กบยาง Dmo ตัวนี้ 3.7 เซนนะครับผมตัวนี้ 3.7 เซน เบ็ด 1O นะครับผมตัวนี้ 3.7 เซนเบ็ด 1O นะครับผม เบ็ด BK 1O นะครับผม น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ7กรัมนะครับผมอยู่ที่ประมาณเนี้ย ใบหลิว2ตัวนะครับผมใบหลิว2ตัว นะครับ ใบหลิว2ตัวก็ ผลงานมีทางช่อง YouTube นะครับผม ช่อง YouTube บ่าวรันไทบ้านนะครับผม เข้าไปกดดูไปกดไลค์กด แชร์กันได้เลยครับผม ผลงาน มีให้รับชมนะครับผมนี่ครับผมองศาเบียดเปิดนะครับผม นะครับผมเนื้อยางนุ่มนะครับผม เนื้อยางนุ่ม ตัวนี้เบียด 1O นะครับตัวนี้ รุ่นนี้เบียด 1O นะครับผม สีนี้ สี เหมือนจริงสักหน่อย <laughs> โอเคครับผม ลูกหมุนข้างหน้านี่ครับผม ลูกหมุนเบอร์4ข้างหลังเบอร์6นะครับผม ตรงนี้จะเป็น ลวดสเตนเลสนะครับผมเนี่ยตรงห่วง นะครับผมห่วงตรงนี้ โอเค ก็ ฝากนะทุกท่าน ใครที่ชื่นชอบแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องบ่าวรันไทบ้านนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็เผื่อใครสนใจนะครับผมกบยางนะครับผมกบยางน้ารันนะครับผม กบยาง Dmo 3.7 เซนนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผม เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับผม มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งครับผมตัวนี้ 3.5 เซนนะครับผมตัวนี้ 3.5 เซนตัวเล็กหน่อย ตัวนี้นะครับผม 3.5 เซนนะครับตัวนี้ เบ็ดเบอร์1ครับผมตัวนี้เบ็ด 1O นะครับผมโอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับผมเดี๋ยวผมเอา แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนให้นะครับ สนใจสอบถามได้ที่ทางเฟซเลยนะครับผมโอเคครับผม